สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS เปิดสเปคในฝันนนกุลก่อนรับเดินหน้าจีบแอฟทักษอร ที่แท้คือสาวสวยคนนี้ ชัดเจนทุกอย่างแบบเต็ม10ไปเลยสำหรับสถานะของนนกุลชานนท์สันตินธรกุล นักแสดงหนุ่มฮอตวัย 27 ปี กับนางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ฝ่ายชายได้เปิดอกในการสัมภาษณ์ ยอมรับว่าตอนนี้กำลังคุยกับพี่แอฟอยู่จริงๆ แต่ยังไม่ได้เลื่อนขั้นถึงเป็นแฟน ถ้าหากใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่ ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนกับภรรยา คงติดจรวดอย่างแน่นอน งานนี้บนโลกออนไลน์ก็ได้มีการไปนำสัมภาษณ์ครั้งเก่าของนนกุลเมื่อประมาณ 7 เดือนที่แล้ว ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยช่วงหนึ่งนนกุลได้เผยถึงสเปค พระเอกหนุ่มก็บอกว่า ต้องดูนิสัยกันและกันด้วย ต้อง take time กัน ส่วนสเปคของเจ้าตัวก็คือ อิมยุนอา นักร้องวงเกิร์ลกรุ๊ป snsd โดยถามว่าสาวในสเปคเป็นอย่างไร สเปคคือยุนอายังมั่นคงเหมือนเดิมครับ และถามต่อว่าอายุมากกว่าได้ไหม ได้ครับไม่ติดเลยครับ ทั้งนี้นนกุลได้บอกความรู้สึกกับแอฟทักษอร มันเริ่มชัดมากขึ้น ก่อนงานศพของคุณพ่อพี่แอฟไม่นาน ยอมรับว่าตนเองเป็นคนจีบก่อน ตอนแรกก็มีแอบหวั่นนิดหน่อย ก็กลัวแห้วเหมือนกัน แต่ก็พยายามในรูปแบบของตัวเอง ให้ความจริงใจแบบเต็มร้อย นนกุลเผยว่าประทับใจพี่แอฟ take care คนอื่นดีมากๆ ใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกคน พอได้เห็นสิ่งนี้จากเขา ก็รู้สึกประทับใจพี่เขาตั้งแต่วันแรก จนถึงทุกวันนี้ก็ยังประทับใจอยู่ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ